ดวงชะตาของใครบางคนก็มีแปลกๆไม่ว่าจะเป็นเทพหนุนนำดวงชะตาแต่ว่าบางคน ผีให้รวยให้รีบ ดวงชะตารับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมายคนเป็นเพื่อนกับผีเยอะแยะมากมาย ผีให้เองรวยนะครับแต่ว่าแน่นอนต้องมีข้อแลกเปลี่ยน แรกๆอาจจะให้นะครับหลังๆไม่ให้เพราะฉะนั้นต้องมีข้อแลกเปลี่ยนก็คือการทำบุญทำทาน สี่วันเกิด กลัวที่จะรวยบอกได้เลยว่าผีให้รวยต้องรีบ นะครับถ้าท่านกลัวมากๆ กลัวไม่ได้ นะครับบทที่จะได้แล้วโกยมันมาเต็มที่ เงินทองบารมีวาสนาเอามาก่อนนะครับบุญกุศลเดี๋ยวค่อยแผ่ให้ มาดูกันสี่วันเกิดมีอะไรบ้างเปิดไพ่ย้ำดวงชะตา ครับ คนเกิดวันแรกคนเกิดวันจันทร์ คนเกิดวันจันทร์ผีให้รวยรีบรวยได้เลย ชะตาต้องพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปเกี่ยวกับเรื่องความรัก ความรักหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านรู้สึกตกตำแหน่งพลิกผัน การตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเกิดขึ้นในโชคชะตา เอาจริงเอาจังกับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเป็นเรื่องที่ดีสำหรับโชคชะตาของท่านแต่ว่าบางครั้งบางคราวเมื่อถึงเวลารวย ครับก็ต้องรีบโกย นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เข้ามาหนุนนำดวงชะตานะครับท่านพยายามต่อสู้กับสิ่งเหล่านี้นะครับแต่บอกได้เลยว่าท่านรับไว้เถอะ นะครับผมไม่ได้รับสิ่งไม่ดีนะครับรับเงินทองบารมีวาสนาร่ำรวยหนุนดวงชะตาตัวเองก่อน นะครับดวงชะตามีการได้รับแต่ว่ามีข้อแลกเปลี่ยน ข้อแลกเปลี่ยนในครั้งนี้ท่านควรที่จะต้องเอาไว้อยู่ก็คือการจัดแจงตามแบบแผนประเพณีไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์นะครับผมหรือว่าทำเข้าพิธีต่างๆจัดแจงให้ถูกต้องก่อนที่จะรับสิ่งนั้นมา เงินทองบารมีวาสนาอย่างเช่นคนที่กราบไหว้นะครับภูตผี วิญญาณนะครับผมแต่ว่าผีดีก็มีผีร้ายก็มีเป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นถ้าผีให้รวยนะครับก็เกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน นะครับปัญหาต่างๆเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่าเกิดความมั่นคงเขาพยายามยัดเยียดให้ท่านท่านก็ไม่ได้อยากได้อะไรหรอกนะครับผีจะมาให้เราเราก็ไม่ได้อยากได้ นะครับรับไปเถอะนะครับความสุขความเจริญรุ่งเรืองเกิดขึ้นกับตัวท่านนะครับในเมื่อในโชคชะตามีดดาบล้อมรอบเอาไว้อดทนนิดหนึ่งรับมาก่อนแล้วค่อยว่ากัน นะครับผมแต่รับในที่นี้อย่ารับสิ่งไม่ดีมานะครับ มาดูคนเกิดวันต่อไป คนเกิดวันพุธ คนเกิดวันพุธผีให้รวยรีบเลย นะครับรวยเป็นเศรษฐีพันล้าน ร้อยล้านรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย ความสุขความเจริญอาจจะเข้ามาเกี่ยวกับเนื้อคู่ คู่ครองในอดีตชาตินะครับผมที่ยังไม่ไปเกิดเป็นสัมภเวสีอยู่นะครับผมหรือว่าทำอะไรอยู่แต่เขามีพลังเขาก็ช่วยเหลือท่านได้ นะครับดวงชะตานะครับมีความแข็งแกร่งเด็ดเดี่ยวห้าวหาญผีให้รวยให้รีบ นะครับอย่าไปเกรงใจ อำนาจบารมีวาสนาตกตำแหน่งตัวท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทอง นะครับถ้ากลัวรวยนะครับผมอย่าไปกลัวนะครับผมจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับผมอย่าไปกลัวสิ่งเหล่านี้นะครับผมเขามีทั้งดีทั้งร้ายคนน่ากลัวกว่าผี โชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาเกิดขึ้นท่านจะเกิดภาวะตึงเครียดเพราะว่าเขาจะให้ นะครับผมถ้าท่านไม่รับก็ยิ่งย่ำแย่ นะครับผมอาจจะมีการสูญเสียนะครับผมมีเหตุจำเป็นที่จะต้องรับเงิน มีการโยกย้ายมีการแข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา หนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านต้องตกอับ นะครับ โชคชะตาพิมพ์มาไว้นะครับบ่งบอกว่าจะต้องระแวดระวังเพราะฉะนั้นรับไปเถอะนะครับมันเหมือนกดดันให้ท่านรับ นะครับรวยจะไม่มีอะไรข้อเสียหายเลยหรอกนะครับผมท่านอย่าไปสนใจนะครับผมรวยก็รวยนะครับผมก็เองให้ข้าเองนี่นะครับผมไม่ต้องมายุ่งกับข้า นะครับโชคชะตามีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาเป็นไปได้ดีๆอย่างมั่นคง เพราะฉะนั้นรับแล้วก็จัดแจงนะครับผมในสิ่งที่ท่านมี นะครับของเก่าหนุนนำดวงชะตาของท่าน คนเกิดวันต่อไป คนเกิดวัน ศุกร์ คนเกิดวันศุกร์มีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดด นะครับผมสิ่งต่างๆท่านมองไม่เห็นเขาเลย ภูตผีวิญญาณต่างๆจะให้ก็มองไม่เห็นไม่รู้นะครับผมท่านก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ได้เงินได้ทองแบบง่าย นะครับสิ่งเหล่านี้มันเข้ามาหนุนนำดวงชะตาท่านและท่านก็รู้สึกฮึกเหิมเป็นพิเศษเขาจะมาด้วยภาวะจิตใจ จิตใจของท่านรู้สึกฮึกเหิมต่อสู้แข่งแย่งชิงดีทางด้านเรื่องความรักตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินเขาเรียกว่าครบทุกสิ่งทุกอย่างแล้วท่านจะชนะ เพราะว่าท่านมีสิ่งเหล่านี้ช่วยหนุนนำดวงชะตาอยู่ นะครับไม่มีใครรู้หรอกนะครับแต่ท่านรู้อยู่คนเดียว นะครับการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาท่านรู้อยู่ท่านก็จัดแจงให้ดีแล้วกัน นะครับ ปัญหาต่างๆโอกาสเข้ามาน้อย เข้ามาน้อยบ่งบอกได้เลยว่ามันมีโอกาสเข้ามาน้อยนะเพราะฉะนั้นรีบคว้าเอาไว้แล้วกัน ให้รีบรวย บุญกุศลวาสนาเขาเรียกว่าโชครางวัลที่หนึ่งเกิดขึ้นนะครับผมถึงขั้นนั้นเลยนะครับถึงขั้นนั้นเลย นะครับโชครางวัลใหญ่การขายที่ขายมรดกนะครับผมตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินแบบใหญ่ๆออเดอร์ big order เข้ามา เงินล้านได้จับ บารมียิ่งใหญ่คนประจบประแจง ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง นะครับ ดวงชะตานะครับมีคนประจบประแจงสมหวังดังใจหมายเพราะว่าท่านมีดอกไม้เข้ามาแลกเปลี่ยน ท่านแบกภาระไว้เพียงเล็กน้อยความสุขสมหวังดังใจหมายกำลังจะเข้ามาหมดหนี้หมดสินปัญหาต่างๆได้มลายหายไปสิ้น สุขภาพร่างกายแข็งแรงจิตใจแช่มชื่น ความประสบความสำเร็จแต่ยังไงก็จะตรงไปตรงมาไม่ได้ ต้องอยู่แบบเทาๆการใช้เล่ห์เหลี่ยมชิงไหวชิงพริบ มาดูคนเกิดวันต่อไปคนเกิดวันเสาร์ คนเกิดวันเสาร์ผีให้รวยรีบเลย แต่ในที่นี้ท่านต้องสังเกตให้ดี เขาให้รวยแรกๆหรือเปล่าถ้าไม่ดีก็ต้องนำเขาออกไป นะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องรางนะครับสิ่งเหล่านี้มันก็มาจากลักษณะแบบนี้เพราะฉะนั้นนะครับได้ทีก็ต้องรีบรวย นะครับ ดวงชะตาเป็นยังไงนะครับดวงชะตาเอาจริงเอาจังนะพยายามเต็มที่ไม่ได้กลัวสิ่งเหล่านั้นหรอกนะครับคนเกิดวันเสาร์ นะครับผมด้านซ้าย3ดาบด้านขวา3ดาบมุ่งตรงไปข้างหน้า เอาจริงเอาจังกับทุกสิ่งทุกอย่าง ดวงชะตามีอะไรบางอย่างจะเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นกุมารทอง นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวเร้นลับนะครับแต่ว่าเน้นไปทางด้านเด็กมากกว่าเพราะฉะนั้นคนเกิดวันเสาร์กุมารทองเต็มบ้าน นะครับเลี้ยงกุมารทองเยอะแยะมากมายเขาก็มาให้โชคแล้วเอ็งยังไม่เอาอีกเหรอ เอ็งไม่อยากรวยเหรอนะผมแล้วเอ็งไปเช่ามาทำไม นะผมถ้าเอ็งอยากรวยเอ็งจัดแจงไป จัดเต็มกับทุกสิ่งทุกอย่างความรักความแช่มชื่นความประสบความสำเร็จนะครับเลี้ยงดูเขาให้ดีนะครับขนมนมเนยอย่าให้ขาดนะครับเหล้าไม่ใช่เหล้า นะครับผม เขาเรียกว่าปลาปิ้งนะครับผมข้าวสวยนะครับผมอาหารต่างๆไหว้อย่างดี นะครับผมไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนนำดวงชะตาแน่นอนครับแต่ไหว้ผีรวยเร็วที่สุด นะครับผมแต่ยังไงข้อเสียมันเยอะนะครับผมยังไงเราค่อยๆขอดีกว่าไม่ต้องรีบ นะครับดวงชะตาจะกล้าหาญเด็ดเดี่ยวห้าวหาญร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินขอทำนายว่าท่านจะเป็นเศรษฐีเงินล้าน มีการแช่มชื่นการเฉลิมฉลองเกิดขึ้นในโชคชะตาเกี่ยวกับหญิงเพศตรงข้าม ถ้าท่านเป็นหญิงหญิงก็จะเข้ามานะครับถ้าท่านเป็นชายหญิงก็จะเข้ามา จัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างเดอะสตาร์เกิดขึ้นสุขสมสมหวังดังใจหมาย จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองข่าวดีข่าววิวาเกิดขึ้นโชคชะตาหนุนนำดวงชะตาดวงชะตาเปิดรับทรัพย์รวยโชคเกิดความมั่นคงเป็นอย่างมาก แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีข้อแลกเปลี่ยน นะครับผมท่านก็ต้องตั้งจิตตั้งใจมั่น ครับผมทำคุณงามความดีดวงชะตาเปิดทันทีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ